น้องพิมพ์นะคะจะมา ร้องเพลงอบขักไม่ก้าวผัวนะคะ มานะคะตื่นเช้ามาท่าปากแดงเล่นใครแค่แรงเรื่องเพื่อนพวกเพื่อนอยู่รอยกยอเอากับแฟนหัวใจสลายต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 ายคนเรามีแฟนแล้วอับคักยาวผัวไม่ยาวผัวไม่ยาวผัวกลัวต้องลมตีตีตีหัวใจมันช้ำจะบอกผัวไม่ได้แอบรักคนล้อรักล้อรักล้อผัวทึกมีดงอจะไม่งอจะไม่งอจะไม่คอแหลบใครอะ จะบอกผัวไม่ได้แอบรักคนล้อรักล้อรักล้อผัวทึกมีดงอจะไม่งอจะไม่งอมีท่อแหลบใครอะบอกผัวไม่ได้ น้องเอออย่าดิกดิกอย่าดิกดิกอย่าดิกดิกลุกลิกหลายใจหลายใจหลายใจพี่บ่าวผู้ชาย น้องเตือนพี่บ่าวเตือนนะเพื่อพอหวังดีไม่มีชื่อไม่ลายได้ใจอ่ะแต่พวกใครแต่มันเริ่มพวกชาติก็ไม่รู้ได้รู้ฉันเดี๋ยวพวกพวกจะบานาน่ากิน